สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2564 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position ลงซื้อขึ้นขายในกรอบ มี Stop Loss หากต่ำกว่า 1,765 เหรียญ นักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position แนะนำให้บริหารพอร์ตสมดุลตามการแกว่งของราคา ทิศทางราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบเช่นเดิม โดยอยู่ในช่วง 1,770 ถึง 1,785 เหรียญ ด้าน SPDR ขายทองคำอย่างต่อเนื่อง 3.78 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำอยู่ที่ระดับ 1,042.87 ตัน ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐโดยทั่วไปค่อนข้างทรงตัว โดยที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ลดลงมาใกล้เคียงสัปดาห์ก่อน สำหรับดัชนีดอลลาร์ค่อนข้างทรงตัว ด้านค่าเงินบาทอ่อนค่าไปถึง 31.95 บาทต่อดอลลาร์ เช้านี้หลุด 31.78 ต่อดอลลาร์ ก่อนจะอ่อนกลับมาแถว 31.80 ต่อดอลลาร์ ทางด้าน GDP ไทยดูจะมีแนวโน้มลดลงมา 3% เหลือเพียงแค่ 1.8% ในปีนี้ ขณะที่ GDP สหรัฐปีนี้ภาพรวมขยายตัว 6.4% และเศรษฐกิจยูโรโซนในปีนี้ถูกคาดว่าจะโตเร็วได้ราว 3.9% ในช่วงปี 2021 ถึง 2022 สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Core PCE Price Index Personal Spending Revised OM Consumer Sentiment วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังเคลื่อนตัวในทิศทางไซด์เวย์ วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะอยู่ในกรอบแนวรับ 1,770 เหรียญ และแนวต้าน 1,790 เหรียญ สำหรับ Gold Online Future และ Gold Comex คาดว่าจะมีแนวรับ 1,770 เหรียญ และแนวต้าน 1,790 เหรียญ สำหรับทองคำไทยปรับลดลง 50 บาทต่อบาททองคำ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ